ครับผมพิณบ้านท่าเรือครับผม ครับผมวันนี้มาอัปเดตครับผม พิณเสร็จได้ไหมครับผมตามลูกค้าสั่งนะครับ ครับชมบรรยากาศนะครับ ครับผมกำลังเสร็จไหมก็เตรียมจัดส่งให้ครับผม พิณต่างๆนะครับ เอาเบิ่งครับ นี่ครับไม้ลักสามแท็กนะครับ นี่ ครับผม นี่จะเป็นกีตาร์แหลมนะครับ สามารถปุ่มไฟฟ้านะครับ หรือต้องการไฟฟ้าครับเป็นกีตาร์ นะครับ นี่ สามารถนะครับ ปุ่มไฟฟ้านะครับ ไม้สีสวยมากครับ ปุ่มไฟฟ้าหนึ่ง contact ไบโพนะฮะหรือว่าก้นเป็ดนะครับนี่สวยมากนะครับ นี่สอง contact สีดำนะครับ ปุ่มไฟฟ้า ก็มีนะครับหยดน้ำปลายแหลม นี่ครับ สวยๆนะครับเสร็จใหม่นะครับเตรียมเจาะจัดส่งนะครับ contact หรือทรงไวโอลินนะครับนี่ ไม้ประดู่นะครับทรงไวโอลินใหญ่นะครับต้องการแต่ว่า ไวโอลินเล็กนะครับ ครับพิเศษใหม่ๆ สำหรับวันนี้นะครับ นี่สแจ็ค ต่างๆเตรียมจัดส่งครับสวยๆครับ สำหรับลูกค้าที่รอนะ ครับเตรียมจัดส่งให้นะครับ ครับแนะนำ สามารถครับ โอเคครับผม เห็นการทานเลยสวย